เขี้ยวล่างกับเขี้ยวบน เขาดูอย่างไร แตกต่างกันอย่างไร มีลักษณะสังเกตอย่างไร มาดูคลิปนี้นะครับ มีคู่เทียบเลยนะครับนะ คู่เทียบเลยนะ อ้าว ดังนั้นคือเรามาดูตัวใหญ่ก่อนเนาะ ตัวใหญ่ก็เรียกว่าเสือโคร่ง เสือโคร่งตัวใหญ่ เขี้ยวนี้เป็นเขี้ยวล่าง เขี้ยวล่างเขาดูตรงไหน เขี้ยวล่างเนี่ยแยกง่ายๆ เลยนะ ถ้าแยก แยกง่ายๆ เลยนะ ดูทรวดทรงก็ได้ ทรวดทรงของเขี้ยวล่างกับทรวดทรงของเขี้ยวบนจะไม่เหมือนกันนะ อันนี้ลักษณะที่ 1 ลักษณะที่ 2 ให้ทุกคนดูร่องเลือดตัวนี้นะ ถ้าไปมีร่องเลือดวิ่งร่องเดียวนะ มีวิ่งร่องเดียวซ้ายขวาเนี่ย เป็นเขี้ยวล่างเลยนะครับ ไม่ต้องไปสงสัย ไม่ต้องไปสงสัย ไม่ต้องไปฟังคำบรรยายเลย ถ้าวิ่งร่องเดียวอย่างเงี้ย เขี้ยวล่างเลย เขี้ยวล่างเลยชัดเจน ไม่โมเมแน่นอนนะครับนะ ชัดเจน วิ่งซ้ายวิ่งขวา ซ้ายตัวเดียว ขวาตัวเดียวอย่างเงี้ย วิ่งร่องเดียว หมายถึงวิ่งร่องเดียวนะ วิ่งร่องเดียวแบบนี้ก็คือเขี้ยวล่าง ง่ายๆ เลย เขี้ยวล่างชัดเจน ไม่โมเมนะ ชัดเจนมากตรงนี้นะ แล้วถ้าเป็นเขี้ยวล่างของเขี้ยวดาวเหรอ นี่เห็นไหม เหมือนที่บอกเมื่อกี้นะ เห็นไหม บอกว่าให้ดูทรวดทรง ทรวดทรงล่างกับทรวดทรงบนไม่เหมือนกัน เห็นไหม ตัวนี้ล่าง เขี้ยวล่างของเสือโคร่ง ตัวนี้เขี้ยวล่างของเสือดาว ดาวกับโคร่ง เห็นไหม ทรวดทรงเหมือนกันเด๊ะ เห็นไหม รูปทรงน่ะเหมือนกันเป๊ะ แตกต่างกันแค่เล็กกับใหญ่ ยาวกับสั้น แค่นั้นนะครับนะ นี่ก็คือลักษณะที่ 1 ลักษณะที่ 2 ให้เราดูร่องเลือด ถ้าเป็นเขี้ยวล่างจะวิ่งร่องเดียวนะ วิ่งร่องเดียว เนี่ยเห็นไหม วิ่งร่องเดียว เห็นไหมเนี่ย วิ่งร่องเดียว ฟึด เนี่ย ฟึด เห็นไหม ซ้ายก็ร่องเดียว เห็นไหม วิ่งร่องเดียวแบบนี้จะเป็นเขี้ยวล่างนะ วิ่งร่องเดียวนะ เนี่ย ร่องเดียวเห็นไหม ชัดไหม ชัดนะ ชัดนะ ร่องเดียวคือล่าง เนี่ย ร่องเดียวแบบนี้คือล่างแน่นอน ไม่ต้องฟังคำบรรยายเลยบัดนี้ บรรยายยังไงก็บรรยายไม่ขึ้นละ เห็นไหม วิ่งร่องเดียวคือล่าง แล้วถ้าบนล่ะ ถ้าบนล่ะ บนจะไม่เหมือนเนี่ยครับ บนมันจะวิ่งคู่ นี่ เห็นไหม เห็นไหม อันนี้ดาว ดาวเหมือนกัน ดาวบนนะ อันนี้ดาวล่าง เห็นไหม ล่างกับบนไม่เหมือนกัน เห็นไหม เนี่ย เห็นไหม ล่างกับล่างเหมือนกันเด๊ะนะ เอานี้มาตั้งอีกตัวหนึ่งก็ได้ เนี่ย เหมือนกันเด๊ะ เห็นไหม ล่างเนี่ย เห็นไหม ทรวดทรงเหมือนกัน ให้ทุกคนดูรูปทรงนะ รูปทรงของเขี้ยวจะอยู่ในลักษณะเหมือนกัน เสือคนละตัว แต่รูปทรงของเขี้ยวจะอยู่ในรูปทรงเหมือนกัน ล่างเหมือนกัน มีร่องเลือดวิ่งร่องเดียวเหมือนกันนะ วิ่งร่องเดียวเหมือนกัน เห็นไหม ฝั่งนี้ก็คือกัน วิ่งร่องเดียวเหมือนกัน เห็นไหม นี่ อันนี้ก็วิ่งร่องเดียวเหมือนกัน เห็นไหม อันนี้ก็วิ่ง อ้าว ไหนล่ะ อันนี้ก็วิ่งร่องเดียวเหมือนกัน เอานี่ร่องอยู่ไหนล่ะ นี่ วิ่งร่องเดียวเหมือนกัน จะวิ่งร่องเดียวนะ อ้าว นี่ ผมอยู่ฝั่งนี้เห็นไหม วิ่งร่องเดียวเหมือนกัน เห็นไหม อ้าว ดังนั้นก็คือว่า ถ้าเป็นล่างเนี่ยมันจะวิ่งร่องเดียว ถ้าเป็นบนมันจะวิ่งสองร่อง มาดูบนกับล่างเดี๋ย บนมาวางดู เนี่ย บนวิ่งสองร่อง เห็นไหม อันนี้บน อันนี้ล่าง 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 เห็นไหม ล่างวิ่งร่องเดียว ร่องเดียว ร่องเดียว แต่บนวิ่งสองร่อง มันแตกต่างกันอย่างนี้แหละ เห็นไหม สองร่อง เห็นไหม เนี่ย แตกต่างกันตรงนี้ชัดเจนนะ แตกต่างชัดเจน เห็นไหม ดูขวา ก็วิ่งสองร่อง เห็นไหม เนี่ย วิ่งสองร่อง เห็นไหม นะ นี่ มาดูอีกตัวหนึ่ง ดูอีกเล่มหนึ่ง นี่ อันนี้บนคือกันนะ บนคือกัน เห็นไหม เนี่ย เขี้ยวบนจะทรวดทรงของเขา เขี้ยวบนลำๆ ปึ๊กๆ ยาวๆ อ้วนๆ อย่างเงี้ย แล้วเราลองเลือด ลองเลือด ลองเลือดจะวิ่งสองร่อง เห็นไหม เนี่ย เห็นไหม ชัดเจนเนาะ ชัดเจนนะครับนะ ชัดเจน ถ้าอย่างนี้ไม่ชัดเจนก็ไม่รู้ยังไงแล้วครับ ไม่รู้จะบรรยายด้วยวิธีไหนแล้ว แบบนี้ไม่ชัดเจนก็ไม่รู้จะบรรยายด้วยวิธีไหนแล้ว นี่ชัดเจนเห็นไหม ชัดเจน ถ้าเป็นแบบนี้คือบนเลยครับ แต่จะเป็นเขี้ยวเสืออะไรเราก็พิจารณาไปตามเหตุตามผล ตามเหตุตามปัจจัยนั่นไป เห็นไหม รูปลักษณะทรวดทรงไม่เหมือนกันเนาะ ไม่เหมือนกันแน่นอน เห็นไหม ไม่เหมือนกันนะครับนะ ไม่เหมือนกัน เห็นไหม ล่างกับบนทรวดทรงไม่เหมือนกัน แต่ล่างกับล่างเนี่ยมันจะเหมือนกันเด๊ะ เห็นไหม รูปทรงของเขี้ยวเหมือนกันเด๊ะ เพียงแต่เล็กใหญ่แตกต่างกันแค่นั้นแหละครับนะ จำแค่นี้ไว้จบนะครับ ไม่ต้องโดนใครหลอกต่อไปนะครับนะ ดังนั้นวิธีแก้ปัญหาต่างๆ ได้ มีวิธีเดียวก็คือวิธีความรู้เท่านั้นนะครับ ที่จะไปแก้ปัญหาที่เรากำลังติดขัดได้ ดังนั้นก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการรับชมนะครับ ดังนั้นในคลิปนี้ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ